องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ร่วมกับ ห้า มหาวิทยาลัย ได้แก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี และมหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตจันทบุรีนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ทั้งภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ ใต้ แล้วก็ภาคตะวันออกนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวท องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย หรือช่องไทย พี บี เอส ร่วมกันจัดการแข่งขัน SiT Talks Science Inspired by Teen สองพันยี่สิบสอง ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สองนะครับ เพื่อเปิดเวทีให้เยาวชนได้มีโอกาสพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารวิทยาศาสตร์ ให้มีความรู้ความสามารถในการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือว่าวทน ที่จะช่วยกระตุ้นให้สังคม เกิดการรับรู้เรื่องราววิทยาศาสตร์รอบตัวที่ถูกต้องมากขึ้น เพื่อสร้างบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีรุ่นใหม่ ให้ก้าวต่อไปเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ ที่มีความสามารถสูงของประเทศต่อไปครับ
กิจกรรมของ SiT Talk จริงๆค่อนข้างจะเรียบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับ ก็คือให้ผู้ที่สนใจเข้าประกวดเนี่ยนะครับเล่าเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ให้ได้ภายใน สาม นาทีนะซึ่งเราถือว่าเป็นทักษะทางการสื่อสารเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นทักษะขั้นสูงเลยทีเดียว เพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยปกติมันก็จะยากนะ เวลาที่เราจะพูดอะไรให้คนเข้าใจได้ภายใน สาม นาทีก็เป็นความท้าทายอย่างยิ่งครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยยังขาดนักสื่อสารวิทยาศาสตร์กันมากทีเดียวนะ แล้วก็กิจกรรมนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยในการสร้างนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ขึ้นมา
อีกท่านหนึ่งนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิสิทธิ์ สงสะเสน คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านได้พูดถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ อาจารย์บอกว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความยินดีที่ได้ร่วมเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ผลักดันกิจกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์ เนื่องจากเป็นการส่งเสริมและพัฒนาขีดความสามารถด้านการสื่อสารวิทยาศาสตร์ให้กับเยาวชนและผู้ที่สนใจ ซึ่งในมุมมองการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือ การให้ข้อมูลให้ความรู้สร้างความตระหนักในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับข้อโต้แย้งทางวิทยาศาสตร์ครับ
อันนี้เราก็เป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้วนะครับคนที่จะมานำเสนอด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นสายวิทยาศาสตร์โดยตรง เพราะเดี๋ยวนี้เราอาจจะต้องใช้เรื่องอาร์ตเรื่องศิลปะต่างๆเนี่ยเข้ามา เพราะว่าอันนี้มันจะทำให้ดูซอฟต์ลง และอาจจะทำให้ ผู้ชมคนทั่วๆไปเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเราเองเพราะว่าอย่าลืมว่าการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วอาจจะเป็นมุมมองแล้วอาจจะเป็นอะไรต่างๆที่ติดตัวน้องๆที่จะเข้าร่วมโครงการต่อไป
สำหรับน้องๆเยาวชนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี สามารถสมัครและส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ซิททอล์กส์ โดยสามารถติดตามและร่วมกิจกรรมรถโชว์ SiT Talks สองพันยี่สิบสอง เพิ่มเติมได้ที่ Facebook SiT Talks นั่นเองครับ